เห็ดเผาะอ่อนๆเลยค่ะ
ไปเมื่อยไปขี่รถไกล
หอมๆเลยเด้อค่ะเด้อ หอมๆเลยเด้อ เห็ด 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 เรามาตลาดเห็ดค่ะ วันนี้ เห็ดหลายคือเก่าค่ะ เห็ดหลายคือเก่าเลย เขาเจ้ายังบ่ทันได้ลงมาจากสอง
หนัง
เด้อค่ะสิพาไปเลาะ พาไปเลาะนะคะ หอยก็มีนะคะเด้อ หอยก็มี เห็ดเยอะมากเลย หน่อไม้ก็มี เห็ดงามค่ะ อุ้ย ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวก็มี นี่ค่ะ
จะมันงาม
เห็ดเพาะงามๆเลยเด้อค่ะ
ก็เหลือว่าแบบ
งามขาวๆอย่างนี้เลย
ก็สอง
งามหลาย
ซื้อมาอัน
งามหลาย งามหลาย แบบล้างก็มี
วางได้ห้าสิบบาทให้พ่อหนังไปล้าง
อืม
ไปหามาจะใส่ละกระเป๋า
อืม เห็ดเพิ่งใหญ่ก็มีนะคะ เห็ดเพิ่งใหญ่ อุ้ย หน่อไม้ มาคักแท้ เอ้ย หน่อไม้ใหญ่ หน่อไม้ใหญ่ เรามาเลาะตลาดนะคะ วันนี้ อุ้ย มาใหญ่แท้
เออ
โอ้
เอาไปค้างใหม่ด้วยค่ะ
ว้าย
ร้องตัว
ตาย มาใหญ่แท้ อุ้ย อุ้ย ปลาพี่อ้ายเด้อค่ะเด้อ
โดนมาค้างใหม่จังไหน
ปลาพี่อ้ายใหญ่แฮง โอ้ย แต่อันซ่อน โอ้ย อันซ่อน อันซ่อน
เออ หนึ่งเขาเฮ็ด
น้ำผึ้งก็มีค่ะ อุ้ย บักนัดหน่อย
ขายขายตลาดนัดวันพุธหนึ่งที่เดชเขาไปขาย
เห็ดยังงามๆอยู่เด้อค่ะ
ของไทยเด้อค่ะนี่ของ
บ่ อันนี้ของไทยเด้อค่ะ ไม่ใช่ของต่างประเทศ
นี่ทุกอย่างของไทยหมด
เอ้ย งามๆเลยค่ะ อุ้ย มีกับข้าวด้วยวันนี้
จ้าแกง
แกงอะไรคะ
แกงอัน
แกงเผ็ด
กะทิ
ค่ะอุ้ย
ใส่มะเขือแกง
น่าอร่อยจังเลย
อร่อยอร่อยอร่อยเข้มข้น
ถุงละถุงละจังไหน
ถุงละเศร้าหานะ
ค่ะ อุ้ย น่ากินมากเลย บักหอยกันหลายหลาย อืม หลายอย่างมากเลย
จ้า
เห็ดมีเยอะมากเลยค่ะทุกคน มาเลาะตลาดเห็ดนำกันค่ะ เห็ดระโงกก็มี หลายอย่างมากเลย หลายอย่างหลายอย่าง หมากลำดวนก็มีเด้อค่ะ หมากลำดวนก็มี
วันนี้จะมาใหม่ๆได้เลยแบบนะ
อีหยังล่ะ อุ้ย เห็ดกอ เห็ดกอ กองาม เป็นตาชำแท้
จ้า หวานแซ่บ
เท่าไหร่นี่
เก้าบาท จ้าเจ๊
อันนี้หน่อย เป็นตาแซ่บมากเลย ฉ่ำมาก
สามรสเลย
ก็ตลาดค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคน ขอตัวไปซื้อของก่อน บ๊ายบายค่ะ